สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ที่เกาะร้างเหมือนเดิมนะครับ ก็เซิร์ฟก็ใกล้จะรีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะพาพาไปเปิดบัตรม่วงกันนะครับ ก็หาของแดงนะครับ จริงๆแล้วพวกของแดงเราก็สามารถหาได้จากหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเก็บ airdrop หรือว่าตีกล่องอาวุธต่างๆนะครับ หรือว่าจะตีซอมบี้หรือว่าฆ่า monster ใน map นะครับ หรือว่าจะเป็น bounty นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ของแดงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากได้ของแดง แต่ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเราจะต้องเปิดบัตรม่วงนะครับ ห้องม่วงเพื่อที่จะตีกล่องหาของแดงนะครับ ไปครับ ก็บัตรม่วงก็สามารถซื้อแค่ประมาณ สามแสนนะครับ แต่ว่าของแดงที่ถ้าหากว่าเราได้มาเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นประมาณ ห้าแสน up นะครับ มันก็มีหลายราคานะครับ ไปครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เผื่อว่าใครอยากรวยทางลัดนะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ใช้ดวงใช้โชคนะครับ แล้วก็บัตรม่วงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ฟรีจาก quest รายวันหรือว่า quest บาร์ bounty ด้วยนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย อันนี้นะครับก็มีโอกาสได้บัตรม่วงจากตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ของแดงถ้าหากว่าได้มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถนำมาแลก item หรือว่าแลกเป็นเหรียญเศษเหรียญตาหรือว่าแลกเป็นอะไหล่ได้นะครับ คือบาง quest ก็อาจจะได้แบบว่าอะไหล่เป็นล้านหนึ่งล้านได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วของม่วงเนี่ยราคาอาจจะไม่ถึงล้านนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มได้ quest ไหนนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ก็เซิร์ฟก็เหลือ ยี่สิบหก ชั่วโมงนะที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็เหรียญก็ยังราคา ห้าแสน นะครับ ก็ถ้าหากว่าเราใช้งบ สามแสน เพื่อที่จะซื้อบัตรม่วงแล้วก็เอาไปเปิดเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ของแดงที่ราคา ห้าแสน up นะครับ ก็แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆนะครับก็จะเปิดได้ของแดงหรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ดวงเหมือนกัน ไปครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเปิดบัตรม่วงแล้วกันนะครับ ก็จะไปเปิดที่ map หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันใกล้นะครับหมายว่าแบบอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากได้แบบว่าของทองของม่วงด้วยนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวจะไปเปิดแบบว่าตัวเปล่าเลยนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับ ตอนนี้บัตรม่วงเราก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับ นี่ที่ตาลุงแก่นี่เลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่อื่นๆนะครับ ก็จะอยู่โซนด้านล่างนี้เลย ผมก็ซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็ซื้อฟิลไปด้วยนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปดูฟิลก่อนไม่แน่ใจว่าในกล่องมีฟิลหรือเปล่า ตอนนี้เซิร์ฟนี้ผมก็รอจบเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ขายของเงินเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็พอมีอะไรอยู่ก็เดี๋ยวจะไปเปิดบัตรม่วงนะครับ ไปซื้อฟิลด้วย ก็วิธีเข้าเราก็เข้าที่ map แรกนะครับ อันแรกเลย เพื่อนๆที่เล่นมาสักพักก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้ของแดงหรือเปล่านะ ไปครับ ตอนนี้ผมก็มาเกิดโซนด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมมาเล่นเหมือนว่าคนจะเริ่มน้อยๆนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเจอคนนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเป้าหมายหลักของเราก็คือจะไปเปิดห้องม่วงนะครับ ไปครับก็วิ่งไปเลย ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่าจะมีหนึ่งชื่อนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เราก็มุ่งหน้าไปที่ห้องม่วงของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ห้องม่วงของแมปหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าห้องเขียวห้องฟ้านี่ได้อะไรนะ แต่ว่าเปิดแต่ห้องม่วงนะครับ ไปเลยครับ อันนี้ก็ได้ของแดงเลย ก็ใส่เซฟไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีเผื่อว่าจะได้หลายๆชิ้นนะครับ เป้าหมายหลักของเราคือเอาของแดงนะครับ ตอนนี้ ก็มีของทองอยู่บ้างนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวกลับไปเช็คราคาเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาของชิ้นนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มีของทองอยู่นะ ไปครับ ก็เดี๋ยวลองไปขายดู อันนี้ของมูลค่าของเราที่ตกไปก็แสนกว่าๆนะครับ อันนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวลองขายดูนะ อันนี้ก็ได้หกแสนเจ็ดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะว่าเราซื้อบัตรม่วงแค่สามแสนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถค้นของที่เราตีได้เนี่ย ก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ อันนี้เราสามารถมารีได้นะครับ แต่ว่ามันใช้อะไหล่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะได้อะไหล่เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหลักๆแล้วจะเป็นพวกไอเทมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อไทเทนะ เสื้อไทเทก็อยู่แค่ไม่กี่ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกัน ก็ถือผมว่าน่าจะไม่คุ้มนะ ก็ขายน่าจะดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ เสื้อไทเทก็สี่แสนนะครับ ผมว่าเอาไปขายก็น่าจะคุ้มสุดนะครับ แล้วก็ quest บาร์บ o ตี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บัตรม่วงนะครับ ถ้าหากว่าเราทำตาม quest นะครับ แบบว่าเราอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ไปไล่ภารกิจเอานะครับ อันนี้ก็หัวใจ อี จี นะครับ สามารถได้หนึ่งเศษหนึ่งเศษเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่คุ้มนะ เพราะว่าเศษเหรียญราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ อันนี้หลักๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณเสื้อไทเทนะครับ ก็ขายไปเลยละกัน ไปครับ ก็เดี๋ยวลองไปเปิดบัตรม่วงดูนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเป็นแนวทางนะครับ ก็ถ้าใครอยากเปิดบัตรม่วงนะครับ แล้วก็หาของแดงนะครับ เอามาขายนะครับ มันก็ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคนไม่มีเนี่ย เราก็พยายามแบบว่าหาของที่เราตีได้นะครับ เอากลับมาด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะจบเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ถ้าหากว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเปิดมาใหม่นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากนำไปใช้ก็ตามแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear what